สภาพหมายสภาพหมายน่าโดนมากเลยครับก็เดี๋ยวจะใช้ส่ายจิ๋วลองดูนะครับ โอเคครับลองดู ไม้เดียวเลยครับบอกแล้วครับสภาพหมายมัน น่ามีตัวครับก็เลยใช้ส่ายส่ายจิ๋วลองดูนะครับก็ โอเคเลย ส่ายแก้คันนะครับตรงนี้เป็น หลอดน้ำเข้ามาต่อระหว่างจากคลองนะครับก็ เห็นสีสภาพน้ำสวยดีครับก็ เลยใช้ส่ายจิ๋วลองดู ส่ายจิ๋วสีส้มนะครับ นะครับ กัดเข้าไปกัดอย่างนี้เรียบร้อยครับกัดเข้าไปนะครับ เต็มเต็ม เรียบร้อยครับนี่ครับ ส่ายจิ๋วสีส้มนะครับ ใช้ได้เลยครับ เหมาะมากเลยครับหมายนี้ครับ นี่ครับ ส่ายจิ๋วสีส้มนะครับ สุดยอดครับ